As you wish.
สวัสดีค่ะ พวกเรา iWish ค่ะ
จริงจังค่ะ
ไปเติ้ลค่ะ
น้ำค่ะ
เชอรี่ค่ะ ซาชิโกะค่ะการ์ตูนค่ะ
สมายค่ะ
Mellow Mission กติกาเกม ตอบคำถามไม่ตรงคำถาม กติกาให้ผู้เล่นผลัดกันถามคำถามไปเรื่อยๆ ซึ่งผู้เล่นอีกฝ่ายจะต้องตอบไม่ให้ตรงคำถาม ผู้เล่นคนไหนเผลอตอบตรงคำถาม คนนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้ไปทันที
เป็นคนที่ไหน
หิวข้าว เมื่อเช้าตื่นกี่โมง
วันนี้ยังไม่ได้ไป กินข้าวยังวันนี้
สีชมพู
เออ
ใส่เสื้อสีไหนคะ
ซิงเกิลที่3ปล่อยแล้วค่ะซิงเกิลที่3ปล่อยแล้วค่ะ
ซิงเกิลที่3ปล่อยแล้วค่ะ
ชื่อเพลงว่าอยากมอง Love You ค่ะได้นอนยัง
ชอบจะไม่จะ ซิงเกิลเราชื่ออะไรนะเฮ้ยยังไม่ได้ตอบ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
จริง
ยังไม่จบ
เก่งแล้ว
save สติ
อันนี้รอบแรก อันนี้รอบแรก เราจะหาคนแพ้รอบที่2ค่ะ
อ๋อดีแล้ว
ต้องตอบก่อนโอเค
อันนี้เอาจริงแล้วเคยชอบสีอะไร
หิวข้าวอยากไปเที่ยวไหน
คิดถึงนะ อุ๊ย iWish มีกี่คน
รักนะคะ ชอบศิลปินคนไหนคะ
ติดตามได้ที่ช่องทาง iWish Official ทุกสตรีมมิ่งและทุกโซเชียลมีเดียค่ะ
พี่หนาว
วันนี้อาบน้ำปะ
อยากมองคือซิงเกิลที่3ของ iWish ค่ะ ซิงเกิลที่3ของ iWish ชื่ออะไรคะ
กะเพรา
ชอบสีอะไรคะ
แม่ พ่อชื่ออะไร
สีเหลือง อ๋อชอบสีอะไร
ที่หันไปทางนั้นนั่นนั่นนั่นไม่ได้มอง วันนี้ได้นอนยัง
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
นอนกี่โมงคะ
อ๋อหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะสงกรานต์ไปเที่ยวไหน
Mellow Living Your Pop Mellow คือช่อง เลขที่ช่องว่าที่เท่าไหร่คะ
เรียน acting ชอบกินอะไรคะ
แม่
คือตอนนี้ก็ตอบแม่อย่างเดียว
อยากกลับบ้านไหม
หิวข้าว กินอะไรดีตอนเที่ยง
งงเนาะวันนี้ไปไหนอีกไหม งง
เป็ดเป็ดเป็ด อันนั้นสีอะไร
ตอนนี้จะ4 โมงแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอเค อันนี้หิวไหม
สีฟ้ากินอะไรดี
อยากเจอ ไอวิสสวยมากใช่ไหม
โซฟาสีอะไร
อยู่ Mellow ตอนนี้ทำอะไรอยู่ หิวข้าว
อยากทำอะไรเย็นนี้
ภาษาอังกฤษค่ะ ชอบทำอะไรเวลาอยู่ว่าง
ตบมือ ชอบสีอะไร
อุ๊ย อุ๊ยได้ไหม
ตอนนี้ทุกคนแบบว่าสติดีมาก ก็เอาเป็นว่า เกมนี้ไม่มีคนแพ้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนฝากผลงานได้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากผลงานล่าสุดของ iWish ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าอยากมอง Not You ค่ะ ไปดูได้ที่ YouTube iWish Official ค่ะ แล้วก็ลงทุกสตรีมมิ่งแล้วนะคะ ไปรับฟังกันได้ค่ะ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งฝากติดตามผลงานของพวกเราในทุกโซเชียลมีเดียด้วยนะคะSearch iWish Official ค่ะ ฝากด้วยค่ะ ยากมาก
หันไปทางนั้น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 ไม่ได้มองเธอหรอกนะ Oh no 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 เธออย่าคิดอย่าคิดที่ฉันได้ส่งยิ้มเธอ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 ไม่ต้องรับไปหรอกนะ Oh ฉันไม่เคยจะมีเธอในสายตาสักนิดเดียว